โยมมาเอาของครับโยม
ครับ พายเรือออกมาเลยครับ เอาของมาแจกให้ครับ จัน ตั้งกันนี้ไว้
อืม
มายังไวเลยโอ้โหคล่องเลย
อืม
เขามีเรือ
อ้าว
โอ้ไม่พอเนี่ย รับของค่ะป้า
ตอนนี้เรา ข้าว5 กล่องครับ
ข้างในสองหลังฝากป้าไปเลยก็ได้
ฮะ
หลังเลย5 คน
ที่ไหน ตรงไหนล่ะ น้ำลึกเหรอโยม น้ำลึกเหรอ โยมน้ำลึกเหรอ
อะไรนะ
มิดหัวได้เหรอ น้ำ
หัวมิดพายนี่แหละ
เหรอ มิดอ๋อมิดพานี่เลยเหรอ
จ้ะตรงนี้ไม่มิดแต่ตรงนู้นมิด
อ๋อเหรอมันน่ารู้จังเลยอ่ะ มีสองหลังใช่ไหม
ข้างในสองหลังนี่หลัง
เหรอโอ้น่ารู้จังเลยอ่ะ
ข้างหลังข้างในพี่น้อง
เหรอ โอ้น่ารู้จังเลยอ่ะ
มิดหัวนะอาจารย์
ฮะ
มิดหัว
สองหลังก็กองไปตั้งหากเลยพายไปให้
ทั้งหมดอันนี้
สามหลัง
ทั้งหมดสาม
สามหลัง
เอาข้าวไหมสอง
เอาข้าวมาซ่องครับ
เอารับข้างหลังหน่อยรับข้างหลัง
ข้าวสารครับข้าวสาร
เอาให้เขา
จะบอกดี
ข้าวสามชุดอาจารย์
ฮะ ข้าวสามหลังมีสามหลัง เครื่องครัวอีกสอง
เครื่องครัวอีกสองครับเครื่องครัวอีกสองเอามาสามชุดนะฮะเข้มครบให้ครบสามชุด
น้ำด้วยครับ
น้ำนี่น้ำคันนี้น้ำมาเลย น้ำมา น้ำที่แท้ ต้องมอง ไม่ต้องมองโดด
พายเรือออกมาอีกลำนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะเนี่ย เอาไว้อย่างนี้
เขาเป็นเขามานวดกัน
อ๋อมานวดกันอ๋อ
สามชุด
มาทางไหนเนี่ย
กาญจนบุรีครับ
เดี๋ยวครบยังไม่ครบไหม
ยังครับ
ข้าวอ่ะเครื่องครัวยังไม่ครบ
เครื่องครัวค่ะ
<coughs> เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ
เครื่องครัวมา เครื่องครัว
ลื่นนะลื่นนะ
มานี่ก่อน มานี่ก่อนเดี๋ยวล้ม เข้ามานี่
ไทรโยกน้อยครับไทรโยก วัดป่าเขานะครับ น้ำ ถูกต้องครับ
โอ้ อีกสองชุดมา
เครื่องต้มไก่เครื่องครัว
น้ำเข้า
เครื่องครัวสามชุด น้ำอีกสองแพ็คน้ำ สองแพ็ค
ครับผม
รวยจะให้เป็นสุข
นี่
ไอ้นี่
แล้วเดี๋ยวเขา
ข้างหน้ามีอีกนะข้างหน้ามีอีกนะ สามชุดเนาะข้าวสามถุงนะโยมเนาะเครื่องครัวนะครับ
ในบ้านมีสองหลังแล้วก็ที่บ้าน
ไก่
อันนี้ครับฝากด้วยนะโยมเนาะครับฝากด้วยนะ
ไปเจ้าแล้ว
ก็อยู่ที่เขามีสร้างหลังเขาบอก สร้างหลัง
อ๋อบ้านเดียวกันเปล่า
นี่แหละนี่ใครเขาให้
อ๋อใส่แล้วครับใส่แล้วครับผมใส่แล้วนะครับ ครับผมครับผมครับผมครับ ครับครับข้าวกล่องก็มีนะโยมนะข้าวกล่องครับผม ครับครับ ไปครับไปกันต่อนะครับตอนนี้เรา บ้านโยมอยู่ไหนอ่ะอยู่ตรงไหน
จานลื่นนะครับ
ฮะ
หลบรถก่อนจ้า ระวังขาตั้งนะจ๊ะป้านะ
โอเค บ้านโยมอยู่นี่เหรอ เอ๊ะเมื่อกี้เราไปแจกมาแล้วมันจะมานี่นะ
อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงไหน
ดูเขาอยู่แถวไหน
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
ยายอยู่บางเด็กลูกมีสองหลังท่วมอีกหลังนึงแต่ไม่เป็นไร หลังนึงยังป้า ของยายยังไม่ถึงบ้าน
ให้โยมกับชุดเหมือนกัน นะครับ
เกงทิ้งหมดเลย
ฮะ
ที่ป้าคนนั้นเขาขอไงเขาเลยบอกว่าจะเหลือต้องขอพระอาจารย์เพราะว่าเขาเลยเราเลยมาแล้วบอกว่าไม่เป็นไร
ชุดเดียวพอ
ครับอาจารย์
ตอนนี้เราก็ ไปครับเราก็จะไปแจกกันเรื่อยๆให้หมดเลยแหละครับเพราะเราก็แจกเป็น100 กว่าหลังคาเรือนแล้ว ต <coughs> อนนี้เราก็เหลืออยู่ อันนี้นะครับเราก็จะไปกัน ครับ
คนนั้นเขาว่าเองลองไปขอที่ อะไรของเขาอะไรของ ขอนะไปได้ไหมอะยายอะ
ข้าว
ให้รวยๆกันเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยดูดิ ค่อยๆขี่นะยาย เนี่ยเอาสอด
ไปได้ไหม ข้าวกล่องให้เขาข้าวกล่อง
เขากล่อง
อ๋อได้ใช่ไหมโอเคไปได้เนาะ
ขอบคุณมากนะ
ครับผมครับผม ไปครับ ตอนนี้เราก็ไปครับโอ้โห ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับนี่ ครับไปกันต่อครับ